รีวิว อี พี หนึ่ง Bstory Cafe ค่ะสำหรับใครนะคะที่กำลังมองหาร้านอาหารนะคะ บรรยากาศดีๆนะคะ อาหารอร่อยแล้วก็เดินทางสะดวกเนี่ย สามารถที่จะเดินทางมาที่ร้าน Bstory นะคะ สาขาราชเทวีได้ โดยที่ร้านเนี่ยอยู่ติดกับ บี ที เอส ราชเทวีนะคะ เดินลงสถานีปุ๊บก็จะเจอร้านเลย ส่วนใครที่ขับรถมาเนี่ยก็จะมีที่จอดในซอยเล็กๆข้างๆร้านนะคะ เมนูในร้านมีทั้งอาหารคาว อาหารหวาน เครื่องดื่มมากมายนะคะ มีทั้งอาหารไทย อาหารฝรั่งค่ะ ภายในร้านเนี่ยก็จะมีการตกแต่งนะคะด้วยสไตล์วินเทจนะคะ หรือแนวยุโรป สำหรับวันที่มาเนี่ยก็จะเป็นช่วงฮาโลวีนนะคะ ในร้านก็เลยมีการตกแต่งด้วยธีมฮาโลวีนทางร้านนะคะ มีมุมให้นั่งรับประทานอาหารแล้วก็ถ่ายรูปนะคะ น่ารักน่ารักมากมายเลย ในร้านเนี่ยจะมีทั้งหมดสองชั้น คือชั้นหนึ่งกับชั้นสอง สำหรับใครที่มาช่วง สิบเอ็ดโมงนะคะ คนอาจจะเยอะก็ถ้าชั้นหนึ่งเต็มเนี่ยก็สามารถขึ้นไปนั่งรับประทานอาหารนะคะ ได้ที่ชั้นสองนะคะ ก็จะมีมุมน่ารักน่ารักให้ถ่ายรูปเหมือนกัน สำหรับอาหารภายในร้านนะคะ ที่แนะนำเลยก็จะเป็นเค้กนะคะ เค้กเนี่ยจะอยู่ที่ชิ้นละประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบห้าถึงสองร้อย บาท ก็คือราคาไม่แพงนะคะ แล้วก็อร่อยดี แล้วก็จะมี ที่แนะนำอีกตัวตัว mac and cheese mac and cheese ก็คือจะเป็นเส้นสปาเกตตี้นะคะ หนุบ หนุบหนุบหนุบหนับหน่อย แล้วก็ชีสเยิ้มๆเลยนะคะ ใครที่ชอบชีสก็อาจจะฟินกับชีสไปเลย แล้วก็มีข้าวผัดต้มยำนะคะ มีสลัด แล้วก็มี triple smoothie น้ำผลไม้ปั่น แล้วก็เมนูอีกมากมายให้เลือกรับประทานกันเลยค่ะ สำหรับใครที่มองหาคาเฟ่นะคะ ชิคชิคชิลชิลนะคะ ไว้ฉลองปีใหม่หรือว่าจะมานั่งทานกับเพื่อนก็ได้ค่ะ แนะนำร้าน Bstory Cafe นะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะคะ เพื่อไม่พลาดคลิปดีๆ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ